สวัสดีครับสมาชิกกลุ่มกระป๋อ Variety ครับวันนี้ผมก็มีกระป๋อ Daihatsu S หนึ่งร้อย พี ครับมาชี้เป้ากันแล้วครับใครที่ถามเข้ามานะครับหายากนะครับแล้วก็วันนี้เป็นรถกระป๋อสภาพค่อนข้างจะสวยด้วยตัว เอส หนึ่งร้อย พี นี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นนิยมครับอะไรหาง่ายเลยนะครับก็มาดูรายละเอียดกันนะครับคันนี้เป็น Daihatsu S หนึ่งร้อย พี เป็นเกียร์ออโต้ครับขับขี่ง่ายคล่องตัวแล้วก็ทะเบียนคันนี้เป็นทะเบียนแท้ด้วยสำคัญเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่รถเก่าจะไปเจอเป็นรถไม่มีทะเบียนบ้างนะแล้วก็อาจจะมีราคาถูกบางคนก็อาจจะหลงเชื่อนะครับ ต้องระวังนะครับต้องระวังบางคนบอกเฮ้ยทำไมรถ คันนี้มันแพงจังแล้วก็ไปดูไปเจอรถในราคาถูกหลักหมื่นไม่กี่หมื่นแล้วบอกว่าต่อทะเบียนได้ต่อทะเบียนได้ต้องบอกเลยครับว่ารถประเภทนี้การต่อทะเบียนในรถที่เป็นลักษณะที่ทะเบียนขาดไปแล้วเนี่ยยากนะครับยากมากนะครับส่วนใหญ่ผมจะ เน้นย้ำให้เป็นรถที่มีทะเบียนถูกต้องมาแล้วนะครับมีเล่มแบบนี้ถือว่าดีนะครับแล้วก็รถเก่าแบบนี้ดูที่ทะเบียนเป็นหลักแล้วก็สภาพเป็นรองนะครับเพราะว่ารถเก่านี่เรายังสามารถเอามาซ่อมซ่อมแซมกันได้ทีหลังครับแต่ทะเบียนเนี่ยเรื่องใหญ่นะครับผมเน้นย้ำไว้ว่ามันเรื่องใหญ่บอกไว้ก่อน ส่วนใครไม่ทราบข้อมูลอะไรไงไปหาเพิ่มเติมกันเอาครับเพราะว่าคลิปนี้มันลงยาวไม่ได้ครับก็ลองดูแล้วกันใครชอบแนวนี้ครับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผมทิ้งลิงก์เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปครับผม